คุณผู้ชมคะเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรจริงๆเป็นโครงการเป็นนโยบายที่ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นมาหลายยุคแล้วแล้วใช้ได้ผลจริงหรือไม่คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะอาจารย์คะจริงๆการพักหนี้เกษตรกรเกิดขึ้นมาหลายยุคแล้วนะคะปัญหาของนโยบายนี้อยู่ตรงไหนคะ
การพักหนี้เกษตรกรนะครับทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายครับวันนี้จะคุยกันว่าทำอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหาครับโดยจะขอหยิบยืมผลการวิจัยนะครับของอาจารย์ลัทธพรรัตนวรารักษ์กับอาจารย์สมรัตน์จันทรัตน์จากสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรมาเล่าสู่กันฟังครับ
การพักหนี้คืออะไรแล้วเป้าหมายคืออะไรคะ
จริงๆแล้วการพักหนี้เกษตรกรอาจจะไกลตัวคนเมืองนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้ามาดูในสายตาคนเมืองเราก็จะคุ้นเคยนะครับกับการพักหนี้ของภาคธุรกิจครับอย่างเช่นเมื่อเกิดภาวะโควิดระบาดนะครับก็มีมาตรการออกมานะครับที่สถาบันการเงินจะช่วยเหลือให้ธุรกิจต่างๆอยู่รอดได้นะครับและแนวคิดก็ชัดเจนครับว่าเวลาธนาคารอยากจะพักหนี้ธุรกิจ รายไหนนะครับก็ต้องพิจารณาก่อนว่ารายนั้นนะครับมีอนาคตในระยะยาวคือพูดง่ายๆว่าตอนนี้อาจจะประสบปัญหานะครับจากวิกฤตต่างๆเช่นโควิดแต่ว่าในสภาวะปกติจะดำเนินต่อไปได้ครับพักหนี้แบบนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาสภาพคล่องนะครับของธุรกิจนั้นการพักหนี้เกษตรกรก็ไม่มีอะไรพิเศษครับก็เหมือนกับการพักหนี้ธุรกิจและพักหนี้ทั่วไปครับก็คือต้องดูว่าสุดท้ายจะมีอนาคตอย่างไรจะไปรอดได้หรือไม่ครับ
เกิดกันนานขนาดนี้แล้วยังไม่ได้ผลค่ะ
พักหนี้พักแล้วพักเล่านะครับจำไม่ได้แล้วว่าพักหนี้เกษตรกรรอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่นะครับแต่การนับของนักวิจัยนะครับครั้งนี้เป็นอย่างน้อยครั้งที่14แล้วครับในรอบ20ปีครับเราก็จะเห็นว่ามีการพักหนี้นะครับทั้งกรณีที่เกิดภัยพิบัติจากภายนอกเช่นเกิดฝนแล้งเกิดน้ำท่วมเกิดการระบาดของโควิดตลอดจนการพักหนี้ที่มีสาเหตุอื่นซึ่งบางครั้งก็ไม่ชัดเจนว่ารัฐบาลทำไมจึงพักหนี้ประกาศออกมานอกเหนือจากความมุ่งหมายทางการเมืองครับ
แล้วควรจะต้องปรับตรงไหนคะสำหรับการพักหนี้การพิจารณาความเป็นลูกหนี้เกี่ยวข้องกันด้วยไหมคะ
ขออนุญาตแยกนะครับว่ามีการพักหนี้แบบดีกับการพักหนี้แบบไม่ดีครับซึ่งเราก็ขอย้อนไปนะครับโดยหลักการที่ว่าการพักหนี้มีเจตนาเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้นะครับกรณีที่ว่าลูกหนี้มีปัญหาสภาพคล่องแต่ยังมีอนาคตครับพักหนี้แล้วก็จะช่วยให้เดินต่อไปได้ครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่วิธีดูก็ดูง่ายๆครับว่าดูจากการพักหนี้เริ่มมาจากอะไรถ้ามีเหตุภายนอกทำให้เกิดวิกฤตทำให้ลูกหนี้ที่แต่เดิมนะครับชำระหนี้ได้กลายเป็นคนชำระหนี้ไม่ได้กรณีแบบนั้นครับมีโอกาสจะเป็นการพักหนี้ที่ดีนะครับลูกหนี้ที่ดีใช้หนี้ได้เองโดยตัวเขาเองนะครับก็อย่าไปพักหนี้เขาเพราะเขาสามารถดำเนินการได้ดูอยู่แล้วครับส่วนลูกหนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือลูกหนี้กลุ่มที่เป็นลูกหนี้เรื้อรังนะครับยกตัวอย่างกรณีเกษตรกรก็คือทุกวันนี้ติดหนี้ติดสินนะครับธนาคารต่างๆรวมทั้งธนาคารของรัฐและ ยังต้องชำระดอกเบี้ยไปเรื่อยๆพักหนี้คือพักเงินต้นนะครับสุดท้ายนะครับเมื่อถึงอายุ 70 ปีเรียกได้ว่าไม่มีเรี่ยวแรงทำเกษตรต่อไปแล้วหนี้สินก็ยังอยู่กลุ่มนี้ก็คือลูกหนี้เรื้อรังซึ่งมีถึงครึ่งหนึ่งนะครับของลูกหนี้เกษตรทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่เป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่นะครับว่าพักไปแล้วก็คงไม่ช่วยอะไรน่าจะหาวิธีช่วยเหลือแบบอื่นไม่ใช่เรื่องของการพักหนี้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะทำนะครับต้องเลือกพักหนี้แบบดีช่วยสภาพคล่องครับแต่สิ่งที่รัฐบาลนะครับทำมาหลายๆ ครั้งรวมทั้งที่กำลังจะทำครั้งนี้มีความเสี่ยงที่จะเป็นการพักหนี้แบบแย่ซึ่งไม่รู้ว่าจะมุ่งแก้ปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเป็นการหว่านแหนะครับรัวๆแบบพักหนี้ให้กับเกษตรกรทุกรายซึ่งจะทำให้เสียวินัยไปด้วยครับเพราะว่าเป็นการพักหนี้ให้แม้แต่เกษตรกรที่มีความสามารถชำระหนี้ได้ครับ และแม้เกษตรกรที่ ไม่มีโอกาสจะใช้หนี้ได้คือเป็นลูกหนี้เรื้อรังกลุ่มนี้นะครับอุ้มต่อไปก็จะไม่มีที่สิ้นสุดและจะเดือดร้อนต่อตัวเกษตรกรไปด้วยเพราะต้องจ่ายดอกเบี้ยไปเรื่อยๆด้วยครับเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาของการพักหนี้แบบที่ไม่ค่อยดีนะครับที่รัฐบาลคิดจะทำกันนะครับ
การพักหนี้แบบเหวี่ยงแหแบบเหมารวมเหมาเข่งทำให้เกิดปัญหาตามมาอย่างไรคะอาจารย์
การศึกษานะครับของผู้วิจัยทั้งสองท่านนะครับก็ทำออกมาได้ข้อมูลที่น่าสนใจครับว่าที่เข้าโครงการพักหนี้ยิ่งหลายโครงการมากนะครับและยิ่งพักหนี้เป็นจำนวนปีนานขึ้นนะครับก็จะมีหนี้เพิ่มขึ้นครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่าถ้าพักหลายโครงการพักหลายปีนะครับแทนที่จะช่วยเกษตรกรกลับกลายเป็นว่าเกษตรกรมีหนี้สินเพิ่มขึ้นนะครับบางครั้งก็สูงขึ้นถึง 10% 15% นะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ต้องพักหนี้ครับสาเหตุที่หนี้เพิ่มขึ้นก็เพราะว่าเมื่อมีการพักหนี้แล้วนะครับรัฐบาลมักอนุโลมให้กู้ยืมต่อไปได้พูดง่ายๆก็คือทำให้หนี้พอกพูนขึ้นอีกและดอกเบี้ยก็เพิ่มนะครับทำให้ภาระก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นยิ่งพักหนี้นานนะครับก็จะยิ่งมีภาระและยากที่จะชำระหนี้ได้ครับส่วนกลุ่มที่เป็นหนี้สินเรื้อรังนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีปัญหาใหญ่นะครับซึ่งแปลว่าอาจจะไม่เหมาะกับการทำอาชีพเกษตรกรรัฐบาลก็ควรจะส่งเสริมให้ไปทำอาชีพอื่นซึ่งอาจจะได้ผลตอบแทนดีกว่าแทนที่จะปล่อยให้เป็นหนี้สินเรื้อรังแล้วก็เป็นภาระกับเกษตรกรเองด้วยนะครับ
ถ้าจะเดินหน้าควรจะต้องทำอย่างไรคะ
พักหนี้มีทั้งแบบพักหนี้ดีและพักหนี้ไม่ดีนะครับวิธีพักหนี้แบบดีก็คือต้องจำกัดวงตรงจุดหยุดพักหนี้เร็วนะครับนั่นก็คือจำกัดวงเฉพาะเกษตรกรบางกลุ่มนะครับในบางเวลาเช่นกรณีเกิดภัยพิบัติครับตรงจุดก็คือเอาเกษตรกรที่ขาดสภาพคล่องเท่านั้นที่เราควรจะช่วยนะครับและหยุดพักหนี้ทันทีนะครับกลับไปสู่ระบบเดิมให้มีการชำระดอกชำระต้นนะครับเมื่อภัยพิบัติหรือเหตุการณ์ปัจจัยภายนอกนั้นหมดไปครับ และเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับต้องส่งเสริมการรักษาวินัยในการใช้หนี้ครับ สำหรับเกษตรกรที่สามารถชำระหนี้ได้อยู่แล้วนะครับก็ควรให้ชำระหนี้ต่อไปโดยอาจจะเพิ่มแรงจูงใจนะครับอาจจะมีการพิจารณาลดดอกเบี้ยให้ครับและสำหรับเกษตรกรที่มีปัญหานะครับกู้หนี้ยืมสินมาหลายสัญญานะครับก็อาจจะให้พักหนี้บางส่วนครับสำหรับเกษตรกรที่ไม่น่าจะมีความสามารถในการชำระหนี้ได้นะครับจนแก่จนเฒ่าแล้วแปลว่ารัฐบาลนะครับน่าจะหาทางลงหาทางใหม่ให้กับเกษตรกรไทยครับหาทางเลือกซึ่งมีต้นทุนต่ำกว่าสำหรับรัฐบาลและเป็นภาระน้อยกว่าสำหรับเกษตรกรก็จะเป็นวิธีที่ควรจะต้องคิดกันอย่างจริงจังครับ
การให้ความช่วยเหลือยังเป็นเรื่องสำคัญนะคะแต่น่าจะอยู่ที่วิธีในการดำเนินการว่าต้องให้ความช่วยเหลืออย่างตรงจุดพร้อมกับมีมาตรการอื่นๆในการคัดกรองด้วยค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ